เซลเบิร์ดนี่ผมมั่นใจครับติดต่อมาตลอดแต่ว่ายังไม่มีโอกาสที่จะได้คุยกัน พอได้ลองคุยก็คุยแล้วก็ติดใจเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็มาส่งมอบรถขุดนะครับ SUMITOMO นะครับ SH130-6 นะครับให้กับลูกค้านะครับพี่ชิชุดนะครับที่ขอนแก่นนะครับผมก็ตอนนี้ก็ส่งมอบแล้วนะครับผมลูกค้าทำพิธีไหว้แล้วนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็ ทีมช่างก็กำลังแนะนำนะครับการใช้งานรถให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวชมกันครับผม ขอบคุณนะครับที่ไว้ใจผมนะครับผม
ครับ
ก็ถามนิดนึงว่าทำไมถึงเลือกเป็น SUMITOMO ครับพี่
ครับก็ ยี่ห้ออื่นก็ลองมาแล้วแต่ว่า
ครับ
SUMITOMO เนี่ยยังไม่ได้ลองแต่ว่า ได้ยินข่าวว่าประหยัดน้ำมันแล้วก็แรงนะครับก็อยากจะลองดูว่าจริงเหมือนอย่างที่พูดไหมนะครับก็เพื่อนๆก็บอกว่าใช้ดีครับที่เขาใช้มาแล้วนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็ผมก็ลองใช้ดูนะครับแต่จริงหรือไม่ก็ต้องลองดูนะครับ
ครับผม
ครับผม
ทำเรื่องไม่นานนะครับพี่
ไม่นานครับ2 วัน
รู้เรื่องเลย
ครับครับผม
ครับผมตอนนี้เราที่เราคือเรารอรถมาจากโรงงาน
ครับผมครับ
ครับผม แล้วก็ เหตุผลหนึ่งทำไมถึงเลือกติดต่อกับผมมาครับพี่
ครับเซลเบิร์ดนี่ผมมั่นใจครับติดต่อมาตลอดแต่ว่ายังไม่มีโอกาสที่จะได้คุยกันพอได้ลองคุยก็คุยแล้วก็ติดใจเลยครับ
ครับ ครับ
เชื่อใจครับเชื่อใจเซลเบิร์ดครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ได้ครับก็ยังไงต้องขอบคุณพี่นะครับที่ไว้ใจเรานะครับผมให้เราดูแลนะครับขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับผม
สนใจรถขุด SUMITOMO สามารถจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับ